เออใช่ใช่พี่มังกรพี่มังกรพี่มังกร พี่มังกรดิพี่มังกรน่าจะเยอะสุดแล้ว ใครก็ไม่รู้อ่ะอันนี้เรื่องนี้ผมไม่รู้อ่ะ ถามว่าอายุเท่าใคร ในแก๊งเหรอ มันเป็นรอยต่อครับ นี่โดนแบนก่อนเลย <laughs> มันเป็นทาบเกี่ยวครับ แต่จริงๆไปสอบก็ได้หมดนะครับ ขอให้มีวุฒิภาวะก็พอใช่ แต่ไม่ได้สตรีมเมอร์อ๋อ มัน ของผมคือ จะเท่าพลก็ไม่เท่า เพราะเหมือนพลจะอ่อนกว่าผมนิดนึง จะเท่าพี่มืดก็ไม่เท่า เพราะพี่มืดแก่กว่าผมนิดนึง ถึงบอกว่าผมเป็นรอยต่อ คือจะเท่าพลกับพี่มืด แต่ถ้าอายุห่างกันนิดเดียวเขาเรียกเพื่อนเพื่อนเพื่อนเหมือนกับ มืดกับโทนี่ Bun Reuang อะไรเงี้ย ผมก็รุ่นเดียวกับพวกนี้เลยครับ เกือบแทบ ผมเพิ่ง24เอง ใช่ใช่หัวปีท้ายปี แต่ผมอยู่ระหว่างกลาง แค่นั้นเอง ถ้าเป็นลูกก็เหมือน ผมเป็นลูกคนกลางอะ เกียร์25อ๋อ ถ้าถามว่ารุ่นไหน ถ้าเอาไปเทียบกับรุ่นแบบแก่กว่าเรานิดนึงก็จะเป็นรุ่นพี่มืด หรือว่าพี่ก๊อฟนั่นเองนะครับ รุ่นเดียวกันประมาณนั้นอะ รุ่นนั้นเลย รุ่นนั้นเลย ใช่ครับ น้อยสุดกลุ่ม
อุ้ยพี่แบ็คขอโทษครับพี่
พี่จองก็25นะโอ้ นั่นนะครับ ประมาณนั้นเลย จะเป็นรุ่นนั้นเลยครับ ใช่ครับ ไล่ๆกัน สวัสดีครับน้องตาลสวัสดีครับ แซมรู้สึกว่าจะอายุ19มั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะกูมอายุเท่าไหร่แล้วอ่ะกูมอ่ะ ถ้าแซม เดี๋ยวบางแซมมาออนสุดอ๋อ20ใช่ใช่ถ้างั้นแซมก็น่าแซมน่าจะน้อยสุดครับ คนที่อยู่เยอะสุดให้แก๊งใครครับฮะ กูมี21ป่ะไม่ครับคนใน DW ที่อายุน้อยที่สุดน่าจะเป็นปีเตอร์ ใช่เหรอปีเตอร์เหรอ แซมมาพร้อมกับพี่บังเลย อืม อ้าว ยังหาอยู่เลยช็อตเปิดตัวแซมอะ พี่เฉินพาแซมไปหาไอ้พวก เขาเรียกว่าอะไรนะ อันธพาลข้างถนนอะโดนไล่ยิงอะยังจำช็อตนั้นได้อยู่เลย แล้วก็โดนเอาปืนไล่ยิงอะ ที่ว่าบังแซมไปต่อยอะไปต่อยพวกมันอะแล้วพวกมันเอาปืนมาไล่ยิงบังแซม ยังจำช็อตนั้นได้อยู่เลย คนที่อายุเยอะที่สุดเหรอน่าจะเป็นพวกโชกุนปะ พี่โชน่าจะอายุเยอะอยู่นะ เห็นเขาบอก20ปลายๆอ่ะ น่าจะพวกพี่แบงค์พี่โชอ่ะ ใช่พี่แบงค์บ้าน27พี่มังกรเออใช่ใช่พี่มังกรพี่มังกรพี่มังกร พี่มังกรดิพี่มังกรน่าจะเยอะสุดแล้ว ใช่ใช่พี่มังกรอ่ะ OC อายุเยอะนะ น่าจะเป็นพี่มังกรแหละอายุเยอะสุดอ่ะ ใช่28 29แล้วพี่มังกรอ่ะ พี่ไผ่พี่ไผ่เยอะสุด อันนั้นไม่เกี่ยวดี ใช่ใช่ เราจะยังรักกันอยู่ไหม คือกลายเป็นว่าผมจะเปิดเพลงมันจะรบกวนคนดูไหมนะ แต่จบเฟส มาใช่ไหมมาแน่ใช่ไหม มาแน่เลยใช่ไหม ใช่ใช่ มาแน่ครับ คุยกับเฉินละ น่ามั้งรอชม สรุปแบ็คจีบใครอยู่ ตอนนี้ไม่ได้จีบใครเลยครับ อยู่โสดโสดเฉยๆ เห็นว่าอยู่นะ แต่ไม่รู้จริงว่ามาไหม มา หาความว่าให้มาไม่ได้ ง่วง ถ้าน้ามานี่ ขอบคุณครับ ขอบคุณหนึ่งแชร์ด้วยครับ ถ้าน้ามานี่แล้วใครจะอยู่สภา ใครจะขึ้นเป็นสภาแทน ใครจะรับแรงกระแทกได้เท่าน้า ไม่มีนะ ใช่ครับ พี่ดำขอพัก stream แบบไม่มีกำหนด โอ้โอ ชักกี้เวท นอนไหมแม่ ไม่เอาคนดูกำลังเยอะ อยากอยู่กับคนดู อาจจะเป็นแจ็คกี้ ก็ว่าหน้าแก ว่าจะให้ มาทำสภา อ๋อ ว่าไม่มีคนรัก ของสภา นั่นแหละ ผมกลัวว่าติดอะไร ลูกพี่โทนี่ได้ข่าวว่าอาจู รู้อย่างเดียวว่าสภา เฮ้ย เดี๋ยวพูดอย่างขอบคุณครับ ขอบคุณการติดตามใหม่ด้วยครับ ใช่ใช่รอดูต่อไปครับ ไม่พังหรอก เชื่อดิ ให้เขาได้เล่นบ้างเถอะ เผื่อนะจะแบบได้กลับมา feel นั้นบ้าง เผื่อผมจะได้มีโอกาส ได้ทำงานกับน้าบ้าง อืม ใช่ ให้น้าเขาได้ผ่อนคลายมั้งครับ ใช่ใช่เดี๋ยวหน้ารู้แล้ว คนดูผมถามอะไรหน่อยดิ เขามีข่าวหลุดมาบ้างไหมว่ากาชาจะมาวันไหน มีมั้งวะ
Everything you know is in your mind.